ครับผมจิรเจตติดตุ้มนะครับกลุ่มสีเขียวครับมาจากราชบุรีครับคุณลักษณะของการต่อต้านการทุจริตที่ท่านปรารถนานะครับนี่คือหัวข้อของกลุ่มนะครับเราก็ได้ทำฉันทามติ ได้สรุปมา4ข้อครับส่วนที่ฉันทามติผ่านนะครับก็คือมีการลงโทษผู้ทุจริตนะครับ ครับ ในเหตุผลก็คือเพราะปัจจุบันมีบทลงโทษที่น้อยนะครับ และเพื่อให้มีกฎหมายที่รัดกุมกว่านี้ และทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม และ ร่วมกันใช้จริงอย่างจริงจังนะครับเพราะทุกวันนี้นักการเมืองเหมือนพระนะครับเพราะว่าทำผิดแล้วก็แค่ปลงอาบัติเอามาลงโทษไม่ได้ ครับนี่คือความเห็นของกลุ่มสีเขียวครับ
เดี๋ยวนิดหนึ่ง เราไม่ได้บอกเวลานี้เป็นไงเราอยากเห็นนักการเมืองที่ทำผิดแล้ว
ที่ทำผิดแล้วเอากลับมาลงโทษ
โอเคเห็นด้วยไหม ครับเชิญ
ครับผมลักษณะการต่อต้านการทุจริตนะครับในข้อ2ก็มีมาตรการการป้องกันการทุจริตนะครับส่วนที่จะป้องกันได้คือต้องป้องกันตนเองก่อนครับไม่ให้มีการทุจริตครับต้องสร้างมาจากตนเองก่อนนะครับแล้วไปถึงการป้องกันผู้มีอำนาจเข้ามาแทรกแซงครับผู้มีอำนาจและผู้มีอิทธิพลเข้ามาแทรกแซง ในการทำงานนะครับ ครับ
โอเคจะทำอย่างไรเดี๋ยวตอนบ่าย ไปคิดต่อโอเค
เหตุผลของเราก็คือปลูกฝังจิตใต้สำนึกให้เราไม่ทำความผิดค่ะ
ปลูกฝัง มันสั้นเหลือเกินคนอื่นเขาว่ายาวนะ
จิตสำนึก ให้เราไม่ทำความผิดค่ะ
โอเคปลูกฝังจิตสำนึกใช่ไหม จะปลูกฝังอย่างไรเดี๋ยวตอนบ่ายไปคิดโอเคเห็นด้วยไหม เดี๋ยว เมื่อกี้นี้ยังไม่ได้ถามอายุ เท่าไหร่
22
22ก็ยังเยาวชนอยู่ไหม บอกไม่เยาวชนเลย
เหตุผลของเราก็คือเพราะสามารถดำเนินการ กับผู้ทุจริตได้ แล้วก็ปัจจุบันนี้การตรวจสอบยังไม่มี อะไร ไม่มีลึกเท่าที่ควรค่ะ
ผมจะพูดในเรื่องต่อไปก็คือเรื่องต่อต้านการทุจริตอย่างน่า หวาดน่าในเรื่องของประเทศของเรานะครับ ให้มีการทุจริตนั้นถ้าเรามีการส่วนร่วมของประชาชนเข้าไปร่วมพิจารณาด้วยก็จะให้มีประโยชน์ในการ ทุจริตนั้นเด่นชัดและแน่ชัดขึ้นเพราะว่าเอาแต่องค์กรใดองค์กรหนึ่งเป็นผู้สอบสวน มัน ไม่เป็นธรรมและ เป็นกลางเพราะฉะนั้นเราต้องมีองค์กรส่วนต่างๆที่มีลักษณะคือเอา ภูมิปัญญาชาวบ้านก็คือเอาหัวหน้าที่เป็นผู้เด่นในชุมชนของเรา เข้าร่วมพิจารณาในการทุจริตทุกครั้ง ข้อที่2 3.2 ให้มีกฎหมายรองรับให้ประชาชนที่ มีเข้าส่วนร่วมในการพิจารณาการทุจริตนั้นเพราะว่าทุกคนนั้นถ้าเข้าไปพิจารณาการทุจริตของหน่วยงานต่างๆก็แล้วแต่ ประชากรในชุมชนก็ไม่ค่อยพึงปรารถนาจะเข้าไปร่วมเพราะว่าเหตุผลก็คือ ไม่มี ปลอกคอที่จะป้องกันตัวเองก็กลัวส่วนนี้ ของประโยชน์ส่วนตัว ฝากประโยชน์ส่วนรวมครับ ไปต่อครับ 4.1 ให้ บ้านวัดและโรงเรียน เข้ามามีบทบาทในการปลูกฝังจริยธรรมและทัศนคติที่ดีให้แก่ประชาชนและชาวบ้านเพื่อ อบรม ทั้ง ข้าราชการพลเรือนต่างๆเพื่อให้มีคติประจำใจให้มี คุณธรรมจริยธรรมเพื่อจะได้ไม่ทุจริตโกงกินชาติฉะนั้น ทุกคนต้องควรมี จริยธรรมประจำตัวเพื่อไม่ให้ทุจริตเกิดขึ้นในประเทศชาติของเราประเทศชาติของเราก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้น 4.2 ให้หน่วยงานทั้งรัฐและเอกชนทุกศาสนา ทุกศาสนานั้นไม่ว่าพุทธหรือคริสต์ลามหรือศาสนาต่างๆก็สุดแล้วแต่สอนให้เป็นผู้ทำดีทั้งนั้นเพราะว่าไม่จำเป็นต้องศาสนาพุทธเท่านั้นที่สอนให้เป็นคนดีเพราะฉะนั้นทุกศาสนา ผมเคยเข้าไปอบรมแล้วก็สอนให้เป็นคนดีเพราะฉะนั้นต้องมีคุณธรรมจริยธรรมหรือศาสนากำกับถึงจะ ถึงใจกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับการทุจริต เปลี่ยนการทัศนะและจิตใจให้ อยู่ในศีลธรรมหรือศีลห้าครับไปต่อครับ
โอเค สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายนะครับสีเขียวพูดไม่มากนะครับ ทีนี้ก็สรุปเลยนะครับ สีเขียวขอสรุปว่าเราต้องมีทัศนคติที่ดีไม่ใช่เกลียดคนไหน และเราจะทำ ว่าคนนั้นว่าเป็นคนทุจริตนั้นก็ไม่ใช่แต่เราต้องตั้งอยู่ในองค์สี่คือต้องมีเมตตากรุณามุทิตาเมตตาไม่ใช่ ตั้งเป็นตัวของตัวเองว่าเกลียดใครแล้วเป็นคนทุจริตนั้นไม่ใช่เพราะฉะนั้นศาสนาทุกศาสนาที่ท่านสอนไว้ว่าคนทำดีคือผู้ที่เจริญครับ ข้อที่สองเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ประชาชนหรือเด็กรุ่นหลังเป็นแบบอย่าง ที่ มีวัฒนธรรมมี ประเพณีต่างๆที่เป็นที่ยอมรับของประชาชนไม่ใช่นอกรีตนอกรอยนะครับนอกศาสนานะครับ ข้อที่3เราต้องร่วมรณรงค์เผยแพร่และปลูกฝังค่านิยมอันนี้ค่านิยมก็เกี่ยวกับ ตัวจริยธรรมของบุคคลที่ทำงานทุจริตต่อชาติศาสนาหรือพระมหากษัตริย์ก็แล้วแต่อันนี้ทุจริตนะไม่ใช่จะทุจริตแต่เรื่องการเงินนะครับมีทั้งตัวบุคคลและ ศาสนาหรือแม้แต่มหากษัตริย์ครับพูดเรื่องสูงหน่อยนะครับ ข้อที่4เราต้องการเอกสารผู้ร่วมทุกกิจกรรม
ต้องอาสา
เราต้องอาสาเข้าร่วมทำกิจกรรมทุกกิจกรรมถึงเราเป็นประชาชนคนธรรมดาแต่ถ้าเรามีจิตอาสาแล้วเราสามารถจะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยที่ไม่ต้องมาใครบังคับเพราะจิตใจของเรานี้ ไม่มีใครบังคับเพราะว่าเราเป็นผู้ที่ใจประเสริฐไม่มีใครที่จะอ่านใจเราได้เพราะนอกจากตัวเองอ่านใจตัวเองคนทุจริตนั้นมีหลายประเภทแต่ในที่นี้คือคนที่ โกงกินชาติหรือทุจริตส่วนต่างๆทุกองค์กรแม้แต่อบต. และศาสนาต่างๆก็แล้วแต่ตอนนี้ก็ยังมีข่าวเรื่องศาสนาด้วยนะครับถ้าเรื่องทุจริตนั้นเองครับขอขอบคุณครับ
เดี๋ยวนี้ถ้าคุณมนเทียนเนี่ยเป็นพระเนี่ยนะต้องสาธุ